เพื่อนๆดูต้นกล้วยเหลืองแล้วแล้งไม่กี่วันก็เหลืองแล้วไม่มีน้ำต้องไล่น้ำเข้าสวนกล้วยแล้วค่ะ นี่ปกติเราใช้น้ำบาดาลนะคะดูนี่ต้องไล่จากนี่มา น้ำไม่ค่อยไหล น้ำไม่ไหล ต้องไล่น้ำอย่างนี้ ไล่น้ำเข้าสวนกล้วยก่อนนะเพื่อนๆ กลับจากนาก็ต้องมาไล่น้ำเข้าสวน งั้นเดี๋ยวสวนเรา เหลืองนะ ไล่น้ำก่อนเนาะเพื่อนๆไล่เข้าไป ทำอย่างนี้แหละค่ะ เวลาฝนเยอะก็ต้องขุดร่องน้ำ เวลาหน้าแล้งก็ต้องไล่น้ำขุดร่องไล่น้ำ น้ำไม่ค่อยจะไหลดีเท่าไหร่ น้ำบาดาลไหลๆหยุดๆค่ะ อย่างว่าแหละคนชอบเกษตร กล้วยใบเหลืองแล้วสงสารเขาเนาะเพื่อนๆ เอาน้ำเข้าหน่อย อืมเขาจะไหลมา ผ่านต้นบักฮุง ไปไปไป จะผ่านมานี่ จะหยุดไหลเด้อน้ำเอ้ย บริเวณนี้ก็จะ บริเวณบริเวณนี้ก็จะชุ่มชื้นเนาะ ไปนู่นเลย ทำอย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้ยังชุ่มชื้นอยู่ ไม่เอาหญ้าออกเนาะ เพราะว่าถ้าเอาหญ้าออกแล้วดินมันจะ ดินมันจะแห้งปล่อยให้หญ้าเกิดอย่างนี้แหละ จะได้คุมดินเนาะเพื่อนๆ นี่บริเวณนี้ก็จะชุ่มชื้น ทำอย่างนี้ถึงจะพ้น กว่าจะพ้นฤดูแล้งก็ ลำบากหน่อยเนาะเพื่อน หน้าฝนเขาก็จะชุ่มชื้นอยู่ เกษตรนอกเขตชลประทานก็อย่างนี้แหละ โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้เดี๋ยวไล่น้ำเข้าร่องสวนก่อน